สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำมะม่วงสามรสนะคะ มะม่วงดองสามรส ก่อนอื่นเราทำน้ำปรุงก่อนนะคะ ลืมให้ดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาล เกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า เคี่ยวให้เข้ากันก็ พอมันละลายเรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาพักทิ้งไว้ แล้วเราก็มาปอกมะม่วงนะคะ มะม่วงที่เราใช้ จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ อันนี้ใช้ประมาณโลครึ่งนะคะ แล้วเราก็มาทำการหั่นมะม่วงกันนะคะ นี่ หั่นออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะนี่ ชอบชิ้นใหญ่ก็เลยทำชิ้นใหญ่ หั่นมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เอาเกลือ นี่เกลือ เทใส่ลงไปเลย เมื่อเราเทเกลือใส่มะม่วงเรียบร้อยแล้วเราก็ ซาวนะคะ โคเรนะคะ นี่ มือล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาขยำนะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที ให้น้ำมะม่วงมันออกมา มะม่วงของเราก็จะกรอบนะคะ เวลาเอาไปดอง ทำมะม่วงสามรสนะคะ อันนี้เมื่อขยำให้มันเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็พักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เมื่อเราทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ก็พอดีล้างน้ำเกลือออกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำไอ้ที่เราทำ ไว้สำหรับสามรสก็จะเย็นพอดี เราก็ตัก เราก็เตรียม ที่เราจะ ตัก เขาเรียกอะไรนะ ที่เราจะดอง ที่เราจะทำ ตักใส่ไปเลย ตักใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โลครึ่งก็จะได้ประมาณนี้ นี่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเรา อันนี้น้ำ ดองเราเย็นแล้วนะคะ เราก็เทใส่เลย เทใส่ให้ท่วมเลยนะคะ นี่จะได้สอง ตลับพอดี ก็จะเหมือนผักดองของเกาหลี ที่เขา ดองผักกัน แล้วก็ปิดให้สนิทนะ พยายามไล่อากาศออกหน่อย อย่าให้มันมีอากาศข้างใน ก็ทิ้งไว้1คืนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว ที่มันเป็นสีอย่างนี้เพราะว่าใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็เลยเป็นสีออกน้ำตาล โอเค ทิ้งไว้1คืนก็สามารถนำออกไปรับประทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวกินให้ดู